นั่นคือผมมี challenge ลุงลุงกุซ่าด้วยไปเกย อย่ามาไล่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 โอ้นโมนโม อย่ามาไล่อย่ามาไล่อย่ามาไล่
ไปไหนอ่ะ
พี่ต้องหาคนที่ไม่รู้จัก20คนไปจกปูน
ฮะ
ใช่
อันนี้คือ challenge เหรอ
ใช่ แล้วทำเกม
Oh my god
ใช่ครับ
ครับพี่อ้วน
เรียกกวยว่าพี่อ่ะ
ฮัลโหลครับมอง
ครับพี่เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่2 นาที
อย่าเรียกกวยว่าพี่เลยกวยเพิ่ง
ได้ให้ไปเจอที่ไหนอ่ะ
พี่เอาเสียมาเลยครับเดี๋ยวผมไปรับ
14
โอเค3 คนใช่ไหมครับ
ครับพี่ครับพี่ต่อคิวเลยนะ
โอเคครับ
โอ้โหมีต่อคิวด้วย
ต่อคิวโอเคครับ
ครับ คนที่ให้รอครับป่ะพี่ใคร
ครับ
อะไรอ่ะ
ไป
ไปก่อน
เอาตำรวจมาด้วย
ลุงจำลองก่อนเลย
ได้ครับไป
เอาคนแก่ไปก่อน
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นก็อยากไปกับผมมานานแล้วใช่ไหมลุง
ใช่ วันนี้ไปอันนามาวัดเทพอันนั้นเจอหม่อง
เว้ยลุงเว้ยยังยังยังพี่ยัง
เทพสุด ไปดิจะพาลงไปขึ้นนรกก่อนกูไปหมดอ่ะ
ได้ได้ได้ครับได้ แล้วลุงอยากลุยด้วย
ได้ ได้หมดแต่ลุงแค่ขับรถไม่เป็นแค่นั้นอย่าให้กูขับนะ
ลุงว่ายน้ำได้อยู่ใช่ไหมครับยัง
ไว้ได้ครับไว้ได้
โอเค งั้นชิวเตรียมตัวไว้นะครับ
ได้เลยแหมลุงนี้ถ้าบอกก่อนจะไปค้ำหน้ากากมาแล้วนะ
เฮ้ยลุงเราหายใจใต้น้ำได้ ครับลุงหนึ่งไอ้ฮะเดี๋ยวอย่างไว แม่โดนไล่ แม่โดนไล่แม่โดนไล่แต่เป็นว่า เอาอีกกองได้ไหมอ่ะลุงอยากปะล่ะ
อ่ะลุงเอา
โอเคลุง นั่นคือผมมี challenge ลุงลุงกุซ่าด้วยไปเกย โอ้นโมอย่ามาไล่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 โอ้นโมนโม อย่ามาไล่อย่ามาไล่อย่ามาไล่ ไม่ถ้ามันโค้งสำเร็จเดี๋ยวผมแถมให้อยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วง เอ้ย
ในสักโอ้
ได้อันนี้ลุงเดี๋ยวผมขอเบอร์ไว้หน่อยลุงมีเบอร์ผมปะ มันลุงมี
65384
5384เนาะ
65384
โอเคเดี๋ยวผมวันหน้าผมพาไปจกอีกบ่อยๆเลย
ได้เลยได้เลย
อะไรวันนี้แบบผมเล่นภารกิจกันเนี่ยมีภารกิจนิดหน่อย
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ อะไรพี่
ตะปูนะให้ใคร
ให้ลุงเลยครับให้ลุงเอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ
ไปบ๊อบบี้
ขอบคุณครับได้มาสองลูกว้าว
ครับ เอาพี่ไป
ขอบคุณหมองมากขอบคุณขอบคุณด้วย
ครับครับ ได้ครับได้